หมอจุฬา
วิศวะจุฬา
เรียนกี่ปี เรียน6 ปีค่ะ
4 ปีครับ
คณะอยู่แถวศาลาแดง
สยาม
เวลาไปเรียน BTS
ตอนแรกๆก็ MRT หลังๆเริ่มนั่งวิน
ตอนเลิกเรียนก็ให้ปอนมารับ
เดินกลับดิ เดินกลับเองดิครับ กลับไปเอารถเนี่ย
วิชาที่ยากที่สุด
แคลคูลัส2
เป็นบล็อก cardio หัวใจ วิชาที่ชอบที่สุด
คิดไม่ออกเลยซ้ำอ่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีแล้วกัน
จริงชอบ neuro รู้สึกว่าบล็อก neuro เป็นบล็อกที่สนุกมาก ชอบเรื่องแบบสมอง รู้สึกว่าชอบใช้สมองมากกว่าหัวใจ วิชาที่ง่ายที่สุด
English for Presentation in Engineering
English เหมือนกันตอนปีหนึ่ง
เฮ้ย นี่ไงวิชาที่ชอบที่สุด Digi Photo
เวลาว่างชอบทำอะไรคะ
เล่นบาสเล่นเกม หาอะไรกินนั่งชิล
หาอะไรกิน กินบุฟเฟ่ต์ไปสยามเล่นกีฬา กิจกรรมในคณะ
เล่นบาสนี่เล่นบาสอยู่ชมรมบาสเหรอ
ไม่ค่อยได้รู้แต่ว่ากิจกรรมเยอะมาก มันมีแบบกีฬาบางครั้งหมอก็ชนะวิทวะ
หรอ
ใช่ หมอแบบพวกบาสอะไรอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอ ไม่เคยผมไม่เคยชนะบาส
ชอบมีแฟนคณะไหน
เอาจริงปะของขาดมากในวิศวะ
เพราะว่ามีแต่ผู้ชาย
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนกับอักษรจริงปะ
ก็มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆคณะใกล้ๆอ่ะมันเดินมาหาบ่อยแค่นี้
แต่เนื่องจากเราอยู่ศาลาแดงที่มีแค่หมอ ส่วนใหญ่ก็เลยเป็นแฟนหมอ สิ่งที่ชอบที่สุดในคณะ
เหนียวไก่ เหนียวไก่วิศวะอร่อยที่สุด
ชอบสังคม เอ๊ะดูดีปะล่ะ มันเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ รู้สึกว่าเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอยากเก่งอยากฉลาด